By Your Side Podcast Podcast ที่จะคอยอยู่เคียงข้างคุณในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ By Your Side Podcast Podcast ที่จะคอยอยู่เคียงข้างคุณในทุกๆวัน วันนี้เราได้มีโอกาสอ่านบทความหนึ่ง ซึ่งเป็นบทความของ The Matter ที่มีชื่อว่า แบบนั้นสวย แบบนี้หล่อ เมื่อมาตรฐานความงามของสังคมสร้างความบอบช้ำให้ผู้คน เขียนโดยคุณวริษฐาแซ่เจีย ซึ่งในบทความได้พูดถึงมาตรฐานความสวยที่ถูกกำหนดขึ้น ผ่านบริบทมากมายของคนในสังคม จนทำให้ผู้คนคิดว่าต้องมีรูปร่างหน้าตาตามมาตรฐานแบบที่คนในสังคมยอมรับ สิ่งเหล่านี้เรียกกันว่า beauty standards มันได้กลายมาเป็นสิ่งที่สร้างความบอบช้ำ ทำลายคุณค่า และความมั่นใจของผู้คน เราเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยมีช่วงเวลาที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเราไม่สวย หรือมีรูปร่างที่ดีเหมือนกับคนอื่น ซึ่งเราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยมีความคิดแบบนั้น จนเกิดเป็นความรู้สึกน้อยใจ และคิดว่าตัวเองด้อยค่า ในตอนที่เรายังเป็นเด็ก เราไม่ได้มีความรู้สึกพวกนี้เข้ามากวนใจเลย จนเมื่อเราโตขึ้น เราก็เริ่มที่จะโดนคนรอบตัวทักเรื่องรูปร่างหน้าตาของเราอยู่บ่อยครั้ง ทั้งเรื่องเป็นสิว และเรื่องผิวของเรา จากตอนแรกที่ไม่ได้สนใจ แต่พอโดนทักแบบนี้บ่อยๆ มันทำให้เราคิดว่าถ้าหน้าของเราไม่มีสิว และเราก็มีผิวที่ขาว เราคงไม่ต้องมาโดนอะไรแบบนี้สินะ เราเลยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เราดูดีขึ้น แต่ทำไปได้ไม่เท่าไหร่ เราก็ล้มเลิกและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ จนเมื่อเรามีแฟนในช่วงมัธยมปลาย แฟนเราชอบที่จะพูดในสิ่งที่เขาต้องการให้เราเป็น เขาบอกว่าอยากให้เราขาว อยากให้เรามีหุ่นในแบบที่เขาชอบ ซึ่งสิ่งที่เขาพูดมามันตรงข้ามกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ ทำให้เรากลับมารู้สึกน้อยใจในตัวเองอีกครั้ง เรารู้สึกว่าการที่เราเป็นเรามันไม่ดีพอหรอ ทำไมคนอื่นถึงชอบบอกให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถึงจะดีถึงจะสวย เราเคยคิดว่าจะทนไหวกับคำพูดพวกนี้ แต่สุดท้ายก็รับไม่ไหว วันหนึ่งเราเลยตัดสินใจทักไปหาเพื่อนสนิท แล้วบอกกับเพื่อนคนนั้นว่า เราเหนื่อย เรารู้สึกว่าไม่พอใจในตัวเองเลย รู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อนเราตอบกลับมาเพียงแค่ประโยคเดียวว่า ถ้าอยากเปลี่ยนก็ขอให้เปลี่ยนเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อคนอื่น หลังจากที่อ่านข้อความจบ มาทำให้เราคิดได้เลยว่า ที่ผ่านมาการที่เราต้องมาคอยรู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจกับตัวเอง มันไม่ใช่เพราะตัวเราเลย แต่เป็นเพราะคนอื่นต่างหาก เหมือนกับในบทความที่เราได้อ่าน มีบทสัมภาษณ์ของหลายๆคนที่ต่างได้รับความเจ็บปวด จากสิ่งที่ถูกกำหนดขึ้นโดยคนในสังคม อาจจะไม่ใช่ความรู้สึกเสียใจ ทุกข์ใจ หรือไม่พอใจในตัวเองไปซะทั้งหมด แต่เพราะ beauty standard นั้นสร้างค่านิยมที่นำไปสู่การได้รับสิทธิพิเศษในการใช้ชีวิต ซึ่งบางทีการที่เราไม่ได้อยู่ในมาตรฐานความสวย ก็ทำให้เราพลาดโอกาสบางสิ่งในชีวิตไป อย่างเคสของคุณฝันที่เธอได้เล่าว่าครั้งหนึ่งเคยสมัครเป็นแอร์โฮสเตส แต่สุดท้ายเธอกลับไม่ผ่านการคัดเลือก เพียงเพราะมีรอยตำหนิบนร่างกาย เราจะเห็นได้ว่าเพียงแค่ไม่ได้ตรงตามมาตรฐาน หรือมีสิ่งตำหนิบนร่างกาย ก็ทำให้พลาดโอกาสในชีวิตได้จริงๆ หลายคนจึงพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยวิธีต่างๆ เพื่อให้ตัวเองนั้นตรงกับมาตรฐานความสวยงามในสังคม ซึ่งความจริงแล้วไม่ได้มีเพียงแค่เพศใดเพศหนึ่ง ที่ได้รับความเจ็บปวดจากมาตรฐานที่ถูกกำหนดขึ้นมา ในปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีหลายคนพยายามทำลายค่านิยมดังกล่าว เพื่อเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ อย่างการที่ไม่ว่าจะมีรูปร่างหรือสีผิวแบบไหน ทุกคนล้วนมีความสวยงามเสมอ แม้ว่าจะมีขนหรือรอยแตกลายต่างๆ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องปกติต่างหาก ที่ใครๆก็ต่างมี ซึ่งหากใครที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามมาตรฐานสังคมก็ไม่ได้ผิด ถ้าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั้นทำให้มีความมั่นใจหรือเป็นการพัฒนาตัวเอง ก็ได้แต่หวังว่าสิ่งที่ใครหลายคนมองว่ามันไม่ตรงตามมาตรฐาน จะถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติมากขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีคนถูกทำลายความมั่นใจ หรือมีใครต้องมาเจ็บปวดกับมาตรฐานเหล่านี้อีก สุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนรักตัวเองมากๆ และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับฟังและติดตาม By Your Side Podcast ไว้เจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ